ในที่สุดก็เปิดให้บริการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสนุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศของพวกเรา ที่นี่คือวรรณคดีแลนด์สวนสนุกธีมวรรณคดีของประเทศไทย ที่เพื่อนบ้านชอบแอบเคลม เรามีการแสดงเยอะแยะมากมาย ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมของเรา ประเทศไหนที่ไม่มีเป็นของตัวเองก็อกแตกตายไป และนี่คือเครื่องเล่นที่เราภาคภูมิใจมาก ล่องแก่งพระอภัยมณี ที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงอัศจรรย์มากมายทำให้ชาวต่างชาติสามารถซึมซับความงดงามของตัวละครในวรรณคดีไทยได้ เป็นฉันฉันเลือกผีเสื้อสมุทรนะแปลงกายไม่ซ้ำในแต่ละวัน แต่ช่างมันเถอะไม่เคยรู้เลยว่าสวนสนุกในประเทศไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว เครื่องเล่นถัดมาที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คือ รถไฟเหาะรามเกียรติ์นักท่องเที่ยวต้องต่อคิวยาวกว่า 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว เพื่อที่จะได้เล่นเครื่องเล่นอันนี้ เพราะทันทีที่รถไฟพุ่งเข้าไปในกำแพง เราจะได้เห็นสงครามศึกกรุงลงกา ระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม ถัดมาอีกนิดนักท่องเที่ยวจะได้เจอไวกิ้งพญานาค ไวกิ้งที่อื่นแกว่งได้แค่หน้ากับหลังของเราหมุนได้ด้วย และสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ชอบความหวาดเสียวก็สามารถเล่นหนุมาน Flying ได้เลย ไม่ได้มีแต่วรรณคดีไทยอย่างเดียวนะ ยังมีบ้านผีสิงเรื่องราวตำนานสยองขวัญของประเทศไทย บ้านผีสิงแม่นาคพระโขนง ซึ่งผู้เล่นจะได้นั่งรถไฟเข้าไปชมความสยองขวัญและความรักระหว่างแม่นาคกับพี่นาคและปิดท้ายด้วยฉาก iconic อย่างตอนที่แม่นาคยื่นมือลงมาเก็บมะนาวที่ใต้ถุนบ้าน ยังไม่หมดครับ โรงภาพยนตร์ขุนช้างขุนแผน ซึ่งเป็นเก้าอี้โรงหนังแต่สามารถขยับได้ตามเรื่องราวบนจอภาพยนตร์ และผู้เล่นจะต้องใส่แว่นตาสามมิติ เพื่อจะได้สัมผัสประสบการณ์สุด immersive ที่หาจากที่ไหนไม่ได้เลย ปิดท้ายด้วยเครื่องเล่นที่สูงที่สุดในสวนสนุกของเรา Drop Tower ไกรทองตำนานชาละวัน ใครกลัวความสูงก็อย่ามาเล่นแล้วกัน ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของบุตรชายตระกูลไฮโซชื่อดัง คุณมนัสนั่นเอง เขาดีใจเป็นอย่างมากที่ความฝันของเขาจะเป็นจริง สมแล้วที่ขายสมบัติทั้งตระกูลเพื่อมาเปิดสวนสนุกที่นี่ และมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาประท้วง ว่าสวนสนุกแห่งนี้มันไม่เคารพวัฒนธรรมไทย วรรณคดีไทยเป็นวัฒนธรรมชั้นสูง การทำแบบนี้ไม่เหมาะสมมันทำลายความสง่างาม มันผิดจารีตและขนบธรรมเนียม ของแบบนี้มีครูบาอาจารย์ต้องเชิดชูบูชาไม่ใช่เอามาทำเครื่องเล่น มันใช้ได้ที่ไหนเอาทศกัณฐ์มาแคะขนมครก เป็นถึงพญายักษ์ผู้ครองกรุง ความขลังและคุณค่าเสียหมด เรารับได้ที่ทศกัณฐ์ลักพาตัวเมียคนอื่น แต่เรารับไม่ได้ที่ทศกัณฐ์มาขายขนมครก มนัสตกใจมาก เพราะเขาไม่ได้เตรียมการมารองรับ Crisis Manager ครั้งนี้ คิดมาเป็นร้อยเหตุการณ์ แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้อยู่ในหัวทำให้สวนสนุกวรรณคดีแลนด์กลายเป็นสวนสนุกร้างในฉับพลัน นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้ามา เงินหมุนก็ไม่มีเจ๊งสิครับงานนี้ทำให้มนัสผู้ซึ่งขายสมบัติทั้งตระกูล เพื่อต้องการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยออกสู่สายตาชาวโลก ตอนนี้อยู่ในสถานะล้มละลาย